ช่วงนี้เองหลายท่านคงจะได้ยินข่าวเจ้าหน้าที่ไปตรวจยึดยาเสพติดล็อตใหญ่นะคะทั้งไอซ์ทั้งยาบ้าฝั่งชายแดนไทยลาวนะคะประเทศเพื่อนบ้านเราทั้งสองประเทศนะคะก็หารือกันเข้มข้นเลยทีเดียวค่ะตั้งใจว่าจะจัดหมู่บ้านคู่ขนานสกัดยาเสพติดนะคะโดยที่ห้องประชุมด่านสากลสะพานมิตรภาพไทยสปปลาวแห่งที่สี่เมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วสปปลาวนะคะพลตรีสุภฤกษ์สถาพรผลผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองก็ร่วมประชุมชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนไทยสปปลาวเพื่อกระชับความสัมพันธ์และแก้ปัญหายาเสพติดตามแนวชายแดนหลังจากเมื่อวันที่
อืม
สิบเก้า กุมภาพันธ์ทางการไทยนะคะตรวจยึดยาเสพติดตามลำแม่น้ำโขงเป็นยาบ้า หกจุดสี่ ล้านเม็ดในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำตรงกันข้ามกับเมืองต้นพึ่งแขวงบ่อแก้วขณะที่ฝ่ายสปปลาวก็ยึดของกลางเป็นไอซ์ ห้าร้อย กิโลกรัมในพื้นที่เดียวกันทั้งสองฝ่ายจึงเห็นควรร่วมมือกันกวดขันและเพิ่มมาตรการสกัดกั้นให้มากขึ้นค่ะโดยฝ่ายไทยเองเราเสนอให้พัฒนากิจกรรมหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดนไทยสปปลาวให้ได้ สิบเอ็ด คู่หมู่บ้านซึ่งขณะนี้มีแล้ว สอง คู่หมู่บ้านคือหมู่บ้านหาดบ้ายตำบลริมโขงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายกับเมืองต้นพึ่งแขวงบ่อแก้วและบ้านห้วยโกนตำบลห้วยโกนอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านกับบ้าน น้ำเงินน้ำเงินเมืองเงินแขวงชัยบุรีสปปลาวและภายในเดือนมีนาคมนี้จะเพิ่มอีกหนึ่งคู่หมู่บ้านที่อำเภอภูซางจังหวัดพะเยาและบ้านป่ามอนเมืองคอบแขวงชัยบุรีค่ะ ส่วนฝ่ายสปปลาวเองเขาก็เสนอให้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารสถานการณ์และประสานงานแก้ไขปัญหาการกระทำผิดของประชาชนทั้งสองฝ่ายโดยวิธีการประนีประนอมในฐานะบ้านใกล้เรือนเคียงเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบและก็ให้ตรวจสอบติดตามกลุ่มเป้าหมายขบวนการค้ายาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายร่วมกันหากฝ่ายใดพบความเคลื่อนไหวก็ให้ร่วมกันวางแผนแก้ไขได้ทันเวลาต่อไปค่ะ